แม่อยู่ตรงนี้แหละที่จะไปแล้วนะ
ยังไง โอเคออกได้เลย
ไปเลยลูกพี่
จับจับแน่นๆนะลูกนะไอ้ด้า
ไปเลยเว้ย
ไอ้ด้าจับน้องด้วยนะ
ขนาดนั้นมันอันตราย
เออ
ไปแล้ว
ระวังนะไปแล้วนะ ทางนึงก็จับไว้ คุณยก ยกปูให้แม่อยู่ เป็นยังไงบ้างอาตี้ ฮะ อะไรลูก ฮะ
เมาซิงลูกพี่ซิงลูกพี่พอซิงไป
ฮะ โอเคมาเล่นน้ำก่อน
เต็งเป็นเรือ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ถึงแล้ว
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งนะรอให้พี่เขาลงก่อนลูก โอ้ยอย่าเพิ่งอาตี้อย่าเพิ่งลูก ไอ้ดามก็ไอ้ออมสินจับมันหน่อยออมสิน
พี่จะคนใหม่คือพี่เป็นคนเขา บรรยากาศคือดีมากเลย
อย่าให้ตีตีเงียบนะ
เดี๋ยวให้ตีเงียบ
ระวังตกนะ ระวังตกนะ ไปไปรองเท้าจะเปื้อนนะ มาเร็วหันมาเร็วๆอาเต้ หันมาเร็วๆ แล้วก็เดินมาหาแม่
ดูทุกคน เราจะกูจะไปทะเลที่เหมือนจริงมาก ลองไปดูชิ แม่ครับถ่ายไปนู่นก่อน
ตรงนู้นคือห้องน้ำเขานะ
มันเหมือนเราอยู่กับฟ้าเลยว่ะ
เออ
ดูน้ำก็เต็มบ้านเลย
น้ำเต็มเลย
เราขอขอกระโดดไปนะ
ไปเลย ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไป เที่ยว
ตรงไหน
ทะเลเหมือนจริงเลย
โอเค ไปเลย